สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเนาะตำลาวนะคะ เราจะใช้คำว่าตำลาวนะคะตำนู่นตำนี่ตำนั่นนะคะ เพื่อหลบเลี่ยงนะคะ การตรวจจับนะคะ การตรวจจับเนาะแนวทางตัวเลขนะคะ ทุกคนเพราะว่าแนวทางตัวเลขของเราอยากจะโดนปิดกั้นนะคะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านก็ไม่เห็นแนวทางนะคะ หรือว่าเราจะโดนตรวจสอบหลาย ๆ อย่างนะคะแอดก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เราใช้คำหลีกเลี่ยงนะคะ จะพยายามนะคะ บางครั้งแอดก็ลืมค่ะ มันก็หลงก็ลืมเนาะใช้มาตลอดนะคะ มันก็ลืมค่ะ ทุกคน ถ้าเขาไม่เตือนเราเราก็ลืมนะคะ <laughs> ครั้งไหนแต่แต่ไลฟ์สดนี่ก็จะพยายามค่ะ จะพยายามใช้คำที่โอเคหน่อยนะคะ จะเขียนว่าตำลาวตำไทยตำน้อยหรือตำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ทุกคนเข้าใจตามที่เราเข้าใจกันนะคะ ก็คือเป็น ไอ้นี่เขาห้ามคำว่ามีมีคำว่าไอ้นี่หรือเปล่านะคะ เออ นั่นแหละค่ะ ทุกคนตามนั้นแหละค่ะ เอาก่อนที่จะมารับชมรับฟังนะคะ แนวทางตำเรา เอ้ยตำลาวของเรานะคะ สูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ ฟื้นคืนชีพแล้วนะคะ ทุกคน อ้าว ลองลงให้ดูเป็นทิศเป็นทางเป็นแนวทางก่อนนะคะ ดูทิศทางหวยก่อนนะคะ หวยจะมาทิศทางไหนนะคะ น่าลงทุนไหมนะคะ ก็ขอให้สูตรเดินดีนะคะ สูตรปังนะคะ เรามาหยุดนิ่งที่สูตรนี้ก่อนนะคะ เออ หลังจากที่หลุดมายาวนานนะคะ สูตรนี้เนาะอ่ะมาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางนะคะ เพื่อซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ เพื่อเป็น เอ่อ เพื่อสนับสนุนช่องนะคะ อีกหนึ่งทางนะคะ สนับสนุนช่องอีกหนึ่งทางแอดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็อยู่พูดคุยกันไปนะคะ แนวทางก็อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ช่องแอดดี เน้นและย้ำนะคะ เป็นช่องนำเสนอแนวทางนะคะ อาจจะมีแนวทางหลากหลายแนวทางเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่องนำเสนอแนวทาง อันไหนดีอันไหนเด็ดแอดคิดว่าโอเคนะคะแอดก็ทำไปนะคะ เพราะว่าช่องแอดไม่ใช่เซียนนะคะ ไม่มีฟันโป๊ะเชะโป๊ะเชอะหรอกค่ะนอกจากแอดจะชอบนะคะ ทุกคนเออทุกการคำนวณนะคะมาจากเอ่อทุกทุกทุกแนวทางที่ลงนะคะ มาจากการคำนวณทั้งนั้นนะคะ ทุกคนเน้นและย้ำค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางทุกคนชอบอะไรยังไงก็จัดเอาค่ะ โอ้จะมาบอกว่าทำไมไม่ฟันตัวเดียวฟันสูตรเดียวไปเลยนะคะ ฟันตัวเดียวฟันสูตรเดียวไปเลยนู่นนี่นั่นโอ้ยทุกคนบางทีสูตรนี้มันก็ไม่เดินนะคะ สูตรนี้มันไม่เดินนะคะ เราก็ต้องทำให้ทุก เอฟ ซี ดูนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูด้วยก็เลือกเอานะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันทุกคนว้ายจะชอบเหมือนกันได้ยังคะข้าสันคงได้สามีคนเดียวกันค่ะ เออแอดก็มักของแอดอยู่หั่นแหล้วบ่เห็นบ่แอดยังชอบสองสามอยู่เลยนะคะ ไม่เห็นมาสักตัวนะคะ ห่วย แอดก็ลงให้ดูนะคะ ทุกท่านก็เลือกเอาค่ะ เลือกเอาตัดสินใจกันเอาค่ะ ตัดสินใจเองค่ะ เพราะว่าบางครั้งบางคราแอดก็ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ถามแอดไม่ได้แอดช่องนี้นะคะ พึ่งพาไม่ได้นะคะ ชอบทุกตัวนะคะโอ้ยสากกระเบือยันแต่ส่วนมากแอดจะไปเลขบ้านเลขรถตัวเองนะคะ จะชอบอย่างนั้นนะคะ ถ้าเลขนี้จากหลักสามหลักสองนี่แอดนี่จะหลุดทันทีเลยนะคะ ทุกคนถ้าว่าเป็นหวยของแอดนะคะ จริงๆนะมากอยู่แต่ยิ่งถ้ายิ่งถ้าเลขมาทรงทางทรงตัวเองนี่โอ้ยเน้นแล้วเน้นอีกอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ถ้าเลขยิ่งมาทางทรงที่ว่าจะเป็นสองสามสามสี่ไม่เห็นบ่แอดก็ยังไปสูตรหลักนะคะข่อยก็ตายอยู่ผู้เดียวข่อยโอ้ยเนาะ ออกขี้ลายค่ะดีตัวมันไม่ออกศูนย์ศูนย์นะคะ เอาดูเป็นทิศเป็นทางนะคะ มาดูค่ะสูตรยี่สิบห้าคู่ของเราฟื้นคืนชีพมาปุ๊บก็เหมาเลยนะคะ นางก็เหมาเลยนะคะ เหมาบนเหมาล่างนะคะ ดูแอดตัดสิตัดเก่งไหมนะคะ ทุกคนตัดเก่งบัว เลือดสแมนแตนสวีหลาค่ะ ตัดแล้วออกนะคะ ทุกคนตัดแล้วออกมาครบเลยนะคะ ตัวกลับนะคะ มาตัวกลับทุกคนต้องกลับด้วยนะคะ ตัดเอาแล้วก็ไปกลับเอาหรือว่าดูเป็นทิศเป็นทางหวยนะคะโอ้ยในตัวนี้มันมีในตัวนี้มันมีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ช่วงนี้มันหลุดนะคะ แอดก็เป๋ไปเหมือนกันนะคะ เออแต่ถ้าช่วงไหนมันเข้า ยี่สิบห้าคู่นี้จะนำพวกเลยนะคะ ถ้าสูตรถ้างวดไหนที่มันเข้านี่ ถ้าจับถูกเลขเด่นนี่ก็เข้าแล้วค่ะ ก็ได้เงินแล้วล่ะค่ะทุกคน เนาะ เอาลองดูค่ะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเน้นและย้ำเป็นเพียงแค่แนวทาง เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูมาดูนะคะศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเอ้ยอิจฉาแถวนั้นเด้ค่ะเจ้าได้ศูนย์ศูนย์คือหวยไทยเนาะนี่มาแล้วนะคะ แสดงว่ามันจะมาอยู่นะคะ ทุกคนเตรียมตัวเลยนะคะ ติดไว้ค่ะศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าอย่าทิ้งเด็ดขาดนะคะศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าหวยไทย มันต้องลอยออกละค่ะงวดที่เราเผลอนะคะ มันต้องมีสักงวดละค่ะที่เราเผลอในศูนย์ศูนย์เขาได้กันละเด้ทางหกตัวล่างนะคะ เรายังไม่ได้กันเลยนะคะ โอ้ยผู้ใดใดศูนย์ศูนย์รายงานตัวเนี่ยค่ะคืออิสาแท้ มีอยู่ว่าเอาบางทีเขาเอาหกตัวล่างนะคะหกตัวล่าง แต่เขาก็อั้นกันไว้แล้วล่ะค่ะเห็น เอฟ ซี ว่าเนาะ อ่านี่นะคะ ทุกคนแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะเน้นและย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะอ่ะมาดูงวดนี้กันนะคะ ตัวไหนจะชนนะคะ งวดวันศุกร์นะคะที่เจ็ดนะคะ งวดวันศุกร์ที่เจ็ดเนาะอันนี้ยังไม่มีตัวตัดนะคะ ให้ดูชุดเต็มก่อนนะคะ ชุดเต็มเลยนะคะ เป็นชุดเต็มบนล่างนะคะ ชุดเต็มเนาะเขียนก่อนค่ะ ชุดเต็มบนล่างเลยนะคะ ทุกคนก็ไปตัดเอาค่ะ ตัดไผตัดมัน หรือว่ารอดูทรงก่อนก็ได้นะคะ ว่านางจะไปต่อไหมหรือว่านางจะหยุดชะงักนะคะ โอ้ยหวยเราช่วงนี้ก็โหดนะคะ หวยเขายากได้เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อันไหนเข้าอันไหนสูตรไหนเข้าสูตรไหนเดินก็ตามเอานะคะแอดก็นี่แหละค่ะ สูตรไหนเข้าบ้าง สูตรไหนปังบ้างนะคะ ทุกคนมันก็น่าลุ้นอยู่เด้เนาะ ช่วงนี้เด่นล่างเด่นล่างก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เด่นล่างแอดยังไม่ได้ทำค่ะ ค่อยๆทยอยทำทยอยลง เจอกันในชุดสรุปค่ะ ชุดสรุปเย็นนี้นะคะ ชุดสรุปแอดจะน่าจะลงไม่เกินสองทุ่มนะคะ ชุดสรุปจะมีทุกสูตรทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกท่านรอคอยเลยนะคะเอามาดูนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะคะ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ ทุกคนอันนี้คือชุดเต็มนะคะ ทุกคนก็ดูก่อนนะคะ ทิศทางไหนตัวไหนน่าจะมานะคะโอ้ยแต่แอดทำไมชอบสามไม่ใช่สามจะมาแล้วบอกค่ะ เอาไม่แน่ได้สามจะมานะคะ เอารอดูนะคะ งวดนี้นะคะ ตัวไหนจะดังนะคะ เลขไหนดังมันชอบไม่มาได้ทุกคน โอ้วันศุกร์ไม่ใช่จะลงต่ำบ่แอดยังติดใจเลขสิบสี่กุมภาอยู่ได้นี่สิบสี่กุมภานี่น่าลุ้นนะคะ ทุกคน สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์วะติ เอาน่าลุ้นเลยค่ะลุ้นนะคะ เอฟ ซี ก็บอกลุ้นจะได้ดอกไม้กี่ดอกวะสัน เอานี่แคปเลยนะคะ ลองเอาไปเทียบกันดูค่ะ อ่ายี่สิบห้าคู่ฟื้นคืนชีพแล้วนะคะ นางให้ตัวเดิมค่ะ นางให้ตัวเดิมนะคะ สูตรร้านก็ให้ตัวเดิมหวยไม่ใช่หวยจะออกตัวเดิมหมดทุกคน หรือมันจะออกวนอยู่ในนั้นนะคะ เอาไม่แน่เด้ มันอาจจะออกวนอยู่ในอันที่ออกงวดก่อนศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งอะไรเนี่ยศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดป่ะหวยมีอยู่สามตัวเองนะคะศูนย์หนึ่งแปดนะคะ <sighs> ตายน่าจะมาให้เราอีกหนึ่งตัวหน่อยเนาะยังมีโอกาสลุ้นนะคะหนึ่งตัวนั้นว่าจะเป็นตัวไหนนะคะหกตัวจึงได้ออกอยู่เพียสามตัวโอ้ขี้ไหลครับ จากวันศุกร์นี่สิมาแนวใดเนาะโอ้ยลองเบิ่งค่ะ ทุกคนลองเบิ่ง แนวทางค่ะแนวทางค่ะ ทุกคนมุนมีตีแหลกกันเมิดว่าสันอันลงแนวทางจนว่าเมาเลขว่าสันว่าอย่าว่าแต่ เอฟ ซี เมาคนเฮ็ดสูตรยังเมาเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็จัดเอาโลดค่ะดวงใครดวงมันนะคะ ทุกคน แต่ยังว่าแอดมินช่องนี่อันเพิ่งผ้าบ่ได้ค่ะ เพิ่งผ้าบ่ได้ค่ะ ทุกคนมันก็เป็นไอ้นี่นะคะ เราก็พิจารณากันดูค่ะแอดอะชอบแอดอะไม่ค่อยชอบตามสูตรนะคะ อย่าอย่าถามแอดปวดถามแอดย่ามได้ก็ได้แต่สองสามนี่ค่ะ โอ้ยยังว่าเลขข่อยก็บ่ค่อยได้เงินนำหมู่ซ้ำ เอามันก็เนาะ เผื่อมันปังนะคะ ทุกคน เอาโชคดีนะคะ สูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ เอาไปดูเป็นแนวทางก่อน เจอกันกับชุดสรุปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ